สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะฮะคลิปนี้มาอัปเดตนะครับการปูกระเบื้องนะที่เคาน์เตอร์ร้านกาแฟนะครับ ซึ่ง ใช้ของเดิมนะฮะลอกมาจากที่ร้านกาแฟเก่านะครับมาใช้งานต่อนะฮะ อย่าลืมติดด่านให้กำลังใจลุงช่างด้วยนะครับ
ลอกอันเก่ามา
จะ renovate อีก
ยุ คประหยัด renovate ใหม่
renovate เอาอันเก่ามา
renovate นะ
Renovate
ย่าชีโทรมาจะมาแล้วยัง
ยัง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 เพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โทรมาแล้วเมื่อเช้านี่ก็โทรมา
บอกเขาเลยอาทิตย์หน้า
น้ำมาอยู่บ่
อาทิตย์หน้าเจอกัน
บ่ทันได้ฮู้เลยก็เลยว่า
อืม
จะไปก่อนอ่ะ
อืม
อย่างเช่นไปทัศนศึกษาครูเขานัด6 7 โมง8 โมงเขาจริงๆ8 9 โมงก็จะทันไม่ได้แม่ตี
เออ
5ไปเลยแม่ออกจากบ้าน ไปสุดท้ายแล้วก็7
บอก
8 โมงเหมือนเดิม
ศูนย์หน้าได้ไปส่งเอง
บอกว่า น้ำมนต์น้ำมนต์ไปแต่เช้านะแม่มีกิจกรรมจะใส่อันโตที่เว้ากับเฮานั่นนะ
อืม
เออ
เออและที่นี่
อืม
ข้อเข้าใจของค่อยก็ว่าเอ้าก็มาปกติกับท่านอยู่ดอก8 โมงก่อน8 โมงลุงขับรถแบบอันนี้ปัดมาฮอดเอ้ารถลุงเสียแล้วได้มิวอ่ะก็เลยโทร <laughs> รถลุงไปเลย
เอ้าตี 5ก็ใช้นาฬิกาปลุกติ๊ดติ๊ด
จริงเหรอ
ตี 5:15ติ๊ดติ๊ดอีกตี 5:30ติ๊ดติ๊ดอีกลูกปลุกทีละกี่นาทีลูก
ไม่สะอาดหรอก
โอ้แม่ก็ยังนอนไม่หลับเลยลูกเอ้ย ตั้งนาฬิกาปลุกตี 5พอปลุกไปเรื่อยๆแม่
เดี๋ยวมาสั่งผักไหม
ตี 5:58ปลุกอีกรอบนะว่างั้น
อันนี้เวรค่อยค่อยต้องสั่งผัก
โอ้ย ปกติ
ใช่ไหม
6 โมงอ่ะอยากไป
เวรค่อยเวรค่อยไปสั่งผัก
ถ้ามีกิจกรรมที่แบบว่ามันพิเศษหน่อยมันจะไปเช้า
อืม
แบบคนอื่นเขาก็ไป แบบอาจจะธรรมดานะแต่ลูกค่อยจะเป็นแบบ
อืม
สารพัดช่าง
ออกแนวนี้
โอ้ แป้งเลย
ตอนนี้ก็ทำรังโรตี
ไม่อยู่
มันทำโรตี
อืม
โรตี
ดูปูนก่อน เนียนกริบ
โอ้
มดมาอยู่ทาง
เคาน์เตอร์เราโรยด้วยหน้าโรตี
อื ม
หน้าโรตีหน้าตีหน้าโรตีหน้าตี ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วฝั่งโน้นวางเครื่องกาแฟกลัวเสื้อเปื้อน
เนียนกริบ
ผ้ากันเปื้อนอยู่ไหนเนี่ย
ดู สวยทำความสะอาดง่ายด้วย
ผ้ากันเปื้อน โอ้ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วนะเนี่ยยิ่งกว่าทำอาหารอีก
บอกแล้วไม่มีไม่มีไม่มี
อยู่ข้างนอกหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น เมื่อคืนเห็นปูกับไอ้มืดอยู่ เล็งแล้วเล็งอีกมืดก็เหมาสติ๊กเกอร์ โอ้โห
อืม
เพียบเลยอ่ะ
โอ้โห
มนโอมิดซีรีอยู่
สวยเล
มโนมตั้งกล้องไกลประมาณ100 เมตรไอ้มืดจ่อเลย
เมื่อเช้าลุงไลฟ์สดมีแต่คนชม
ฮะ
เมื่อเช้าลุงไลฟ์สดมีแต่คนชมว่า
อ้าวไม่ใช่มีแต่คนด่า
ลุงสุดยอดทำได้สวยนะ
ยอดไม่สวยธรรมดาแหละเมียสวยก็ต้องทำให้สวย
นั่น
ไม่งั้นมันจะขี้เหร่
โอ เนาะ
ไม่ได้
นะนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ยังดีนะ
เพื่อหน้าตาเมีย
การเชื่อมโยง
เออ
เพื่อหน้าตาเมีย ที่ทำทุกวันเนี้ย
นี่ไงเอา
ผ้ากันเปื้อน
เอา
โอ้ย
ไปปริต้า
บาริต้า
มันจะเปื้อนไหม
ได้อยู่
เอา
ล้างมือก่อน
ไม่เปื้อนไม่เป็นไรเพราะมันเป็นผ้ากันเปื้อน
เดี๋ยวเอาต้องเอา
แล้ว
เออ
ไปซักใหม่
ค่อยไปซื้อมาใหม่ถ้ามันซักไม่ออกไปซื้อมาใหม่
แล้วก็ไปซื้อมาใหม่
เออ
ใช้ไปก่อน
นี่ FC ซื้อมาให้นะเนี่ย
อ๋อ แต่ลายสวย
เปื้อนอย่างดีเลย
หัว
เออเอาหมวก โอ้โหเอาหมวก
มันใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเตรียมลบนะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
กุ๊กกุ๊ก
ได้แล้วทีนี้ปาดเลยทีนี้ปาดเลย
เฮ้ยหันหน้ามาหันหน้ามาหน่อย
หันหน้ามา
เหมือนทำเค้กเลยทีนี้เอ้า
เออหันหน้ามา
หันหน้ามาหน่อยดิ
ปาดเลยนะทีนี้
เขาจะไปใต้
เมนำดิ
ยกกล้องอะไรตัดตัดเลย คำนี้
มีไหมที่ถ่ายแล้วไม่ต้องตัดอ่ะ
มันไม่ควรเลย
อืม อืม
กระเบื้องสีดำทุกคนอันนี้คือใช้ของเก่านะมา modify ใหม่
อืม อืม
ยังเหมือนเดิมทุกคนกระเบื้องยังทนทานมากเลย
โอ้ยแต่ชอบกาวมากเลยน้องปูน
รื้อแล้วรื้ออีกมันยังอยู่ได้ขนาดนี้เลยอะทุกคน
ปูนเหนียวดีนะ
เหนียวมาก มันยุงกัดแขนยังไงไม่รู้
อืม
คัน
ยุงบินว่อนเลย
อืม
ๆทุกคนปูกระเบื้องเรียบร้อยสีดำเพราะว่าป้าบอกว่าต้องใส่สีดำถึงจะสวย ตอนแรกลุงจะไม่ปูตอนแรกป้าบอกมันต้อง
อืม
ใครบอกจะไม่ปู
มีกระเบื้องถึงจะสวยลุงเลยนึกได้อ๋อ
ใครบอกจะไม่ปูใครบอกใครบอกอย่า
ลุงก็เลยนึกได้อ๋อ
คุณอย่าเคลมผลงานผมนะ
ไปรื้อมาไปรื้อมา
อย่านะ
ก็เลยมีไปรื้อมา
ผมทำหัวผม
สรุปแล้วป้าให้ปูใช่ไหม
สวยนะครับ
ฮะ
ป้าให้ปูใช่ไหม
ป้าบอกต้องปูนะแต่เอาสีดำด้วยนะ
เออ
ตอนแรกว่าจะทาสีก็นึกไม่ออกไงเพราะอันนั้นมันใช้ไปแล้วมันก็ใช้ไม่ได้
ใช่
อันนี้ลุงบอกว่าเฮ้ยอันเก่ามันใช้ได้ไปดึงมาไปรื้อมา
อืม เมีย เมียสั่งนะลุงเมียสั่งให้ทำต้องทำนะ
อืม
ต้องเป็นสีดำถึงจะสวย
เออ
อืม
สีขาวสีอื่นไม่สวยนะ
เชื่อเมียจึงจะเจริญนะลุงนะ เออเชื่อเมียจึงจะเจริญ
ปวดบอก
เชื่อผัวเป็นมหาเศรษฐีนะ
ว่า โอ้เชื่อ
โอ้ยไปอยากบอกหน้าคำนี้คำใดไปอยากบอกหน้าเมื่อกี้กันสิบอกไปสิปวดโทษ
อุ้ย อุ้ยเหมือนกุ๊กจังเลย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
เมนูอะไรครับวันนี้กุ๊ก
ก่อนไปปลุก
อันนี้กำลังทำ
ขนมจีนน้ำยา
เช็ดให้เรียบร้อยนะคะทุกคนปูกระเบื้องเรียบร้อย
ไปได้บ้าน ขับรถโอ้โหมีไลฟ์สดด้วย
โอ้ยคอยบ่ฮู้จักกันละคอยก็ไล่มาแต่เฮือนพู
เมื่อไหร่มันกูเถื่อเมื่อไหร่ที่มือแล้วเนาะ
ไล่มาแต่เฮือนผู้ใดมือนี่ค่ะเป็นอันคอยก็เออ คอยก็เลยลวงไปเลย
เฮ้ย
ปูนเฮียปูนเฮีย
ร่วง
โอ้ลุงอย่าทำแรงปูนมันเฮีย
มันเฮีย
น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้โอ้โอ้โห
ขายขนมอันนั้นน่ะ
โอ้โห
เครป
เออขนมเค้กนั่นน่ะ
มันเหมือนห้องแล้วนะ
เออเหมือนคนขายขนมเคฟอะ
แต่ว่าอุปกรณ์มันไม่ใช่นะอุปกรณ์ที่ถืออยู่
อันนี้ก็เป็นเนย
ทาเนยก่อนเนาะ
ทาเนย
เออทาเนยก่อน อ่ะต่อไปไส้อยู่ไหนไส้ เอาเสือไป
ไป เรือยก
ไปอยู่ฝั่งข้างในป้าแตน
เพราะว่ามันหนักมากเลยต้องใช้คน
ไปอยู่ฝั่งข้างใน
ต้องใช้ตัวช่วย
อะต้องใช้คนช่วยสิ
ตัวช่วย
นะจริงเหรอ
เมื่อกี้บอกว่าตัวช่วยนะเมื่อกี้
จะจับฝั่งนู้นค่อยจะยกฝั่งนู้นนะจับอย่าให้หลุดมือนะ
ครับ
ตัวช่วยคนช่วยนะเพราะมันหนัก
จับเลยไม่เป็นไรมา
นะเห็นไหม
โอ้แผ่นโรตีแผ่นใหญ่มาก
นั่นสวยเลยสวยนี่ขนาดยังไม่เสร็จแล้วเนี่ย
วางลงวางลงเลยลงเลย
ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยเลย
วางลงเลย
โรตีแผ่นใหญ่มากโอ้โห
วางลงเลย
มีหลากหลายไส้ด้วย
ปล่อยแล้วนะ
ดูท่าพี่เสืออ้างขาจะกี่องศานี่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ดูปากก่อนดูปากเสือก่อน
ทำไมต้องหลายท่า
เสือมันหนักขนาดนั้นหมดเสือ
ไม่ใช่หนักกลัวแตก
อ๋อกด
เพราะว่ามันน่าจะแพง
มันแพง
เพราะแต่ละพันเอง
อ้าว
ฮะ
แต่ละพัน
แต่ละพัน
แผ่นละพันบอก
เห็นไหม
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
แพ้
โอ้โหแผ่นละพัน FC นี่นะคะปูไปแล้ว FC
เอา ไปมือดูมือ
เนียนกริป
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะ
เนี่ยเนียนกริปเลย
โอ้โหสวยมากเลยทุกคน
เนียนกิฟเลยวะสันวะ
ดูนะ
เอานั้นนะ เขียวข้างล่าง
เขียวข้างล่าง
อันไหน
อะไรไม่เขียวไม่ได้เขียวข้างล่างนู่นไงฟองน้ำเขียวนู่นน่ะ
อ๋ออ๋อ
อะไรเขียว กิ๊บ ต้องใส่กิ๊บให้มันด้วยแผ่นสวย โอ้ค่อยว่าแล้วทำไมค่อยมองไม่ค่อยเห็นวะ
ไม่ได้ใส่แว่น
ไม่ใช่
ใส่แล้วมันจะติดหรือเปล่า
เออ โอ้ว่าทำไมมันไม่ชัดว่ามันเป็นเหมือนแบบแปลกๆว้าวมันใส่แว่นนี่เอง
โอ๊ยปะตาโอ้ยมันทำไมออก
โอ้ ย
อันโนเวสเตชันมันแสดงออกเอง
เอาลุงมันเด้งเองนะ
งั้นเสือซื้อใหม่แน่
แรก
แรกเลยเนี่ยเครื่องเหมือนกัน
นี่คืออะไรพี่เอ็ม
ลุงชง
กาแฟคุณโรสมาตั้งเท่าไหร่
นี่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แสน
สวัสดีค่ะ
บ้านของเรามันก็ไม่มีตัว
แบบน้ำ
ลุงทำแบบนี้เหมือนชงกาแฟเลยนะ
อาพิต้า
ความกว้างเท่าเดิมเลยลุง
นะ
นั่น เคาน์เตอร์อะ
น่าจะใหญ่กว่าตัวเดิมนะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เคาน์เตอร์ตรงนู้นเล็กกว่า ตัวนี้เพิ่มขึ้นหลายเส้นเลย
งานตลาดนัดหลักสูตรมข
ก็แปลว่าต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมเนี่ย ถ้ามันใหญ่กว่าเดิมต้องซื้อเพิ่ม
หอการ
ไม่ลุงต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมมันไม่พอใช่ไหม
อันไหน
เนี่ย
พอแล้วเหลือ เก่าก็เหลือ
อ๋อ
เดี๋ยว
นู่นเหลือ
โอ้มีตลาดนัดมขนะเนี่ยลุงพาลูกชายไปดีไหม
ข้างหน้า เพราะเขาจะเอามาใหม่มาเพิ่มอยู่ไอ้ บ้านใหญ่ที่ สองแผ่นไงที่ค่อยวิ่งไปเมื่อเช้า นี่แหละสองแผ่นใหญ่ เพราะว่าแผ่น มันสั้น ในนมจีนนะ
กินมาแล้ว
หืม
กินมาแล้วป้าไทยบ้านกินมาแล้ว
อะไร
หัวเราไป
ขนมจีน
เห็นไลฟ์ไงป้าไทยบ้านโทรไปซื้อขนมจีน
ไม่เอาไม่เมียค่อยกินเมียค่อยชอบ
ซื้อมาถุงเดียว
กินนมจีน ค่อยไม่เท่าไหร่ นุ่มค่อยชอบ ซื้อไปกินเลยเจ้าเอ็นนะของเจ้านะ
เอา ก็ซื้อ
ใครจะเอาใจลุงถูกลุงก็หิ้วมาลุงก็หิ้วมา
ไม่เอาไม่เมียค่อยเมียค่อยเมียค่อยพวกเจ้าก็รู้ว่าแต่ชอบกิน ไม่ได้เอาใจค่อย
เอาใจเมียค่อยบอก
ค่อยไม่กินอยู่แล้วนมจีนนะค่อยไม่กินอยู่แล้วนมจีน ของค่อยไม่ค่อยดีนมจีนไม่ค่อยถูกโฉลก
ลุงไม่ชอบกินขนมจีนบอก
แต่ว่ามีอันนี้ด้วย
ไม่ถูกโฉลกเลย
เออ
ค่อยเคยท้องเสียเข้าโรงพยาบาล
เหมือนพ่อข่อยก็เหมือนกันเขาไม่ถูกโฉลกกับขนมจีนเขาถูกโฉลกกับก๋วยเตี๋ยว
ไปเข้าโรงพยาบาลมาครั้งนึงแล้วค่อยถูกเลย
แต่แม่ข่อยถูกโฉลกกับขนมจีนแต่ไม่ถูกโฉลกกับก๋วยเตี๋ยว มันสลับกันกิน
แป้งหมัก
ของหมัก
ไอ้นั่น
ที่เขาทำสดเลย
เอาฟองน้ำด้วยเช็ดหน่อยไม่ใช่เอากระดาษไม่เอานั่นเช็ดเลย
ผ้าเหรอ
ผ้าเสีย ฟองน้ำเช็ดแล้วก็ไปซักออกไป ซักทันไปอยู่ ท่านไหนท่านตัดกันไม่ตัดเลย
เช็ดนี่เหรอ
ไปเช็ดพื้นเหรอ ไม่ใช่ป้าจะบ้านนู้นเช็ดไม่ใช่ เอาไปป้าจะบ้านนู้นเช็ด
พอดีปูนมันหล่นลงกระเบื้อง ยืด
สปานบอกให้ไปเอาลำไยแล้วอยู่บ้าน
ใช่ บอกมาในไลน์เหมือนกัน คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ไม่ต้อง
มนต์โอม ชาแนลนะ
ย่าที่ซื้ออย่างเดียวไม่ซื้อไม่กินด้วย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไป